สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน มาพบกับห้องเรียนครูเล็กอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยของต้นไม้ที่รัก วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาต้นไม้กันค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ว่าการดูแลต้นไม้นั้นมีอะไรบ้าง ข้อแรกนะคะ คืออะไรคะ เด็กคนนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ นั่นก็คือรดน้ำต้นไม้นั่นเองค่ะ อย่างที่สอง เมื่อเรารดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว ก็ต้องใส่อะไรบำรุงเขาด้วยคะ เด็กๆรู้ไหม นั่นก็คือ ใส่ปุ๋ยบำรุง เพื่อให้ต้นไม้เจริญงอกงามได้มากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปเราใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมพรวนดินให้เขาด้วยนะคะ เพื่อที่ปุ๋ยที่เราใส่ลงไปจะได้แทรกซึมไปในดินมากขึ้นนั่นเองค่ะ เมื่อต้นไม้เราเริ่มโตแล้วนะคะ มันก็จะมีกิ่งก้านยาวใช่ไหม เราก็ต้องตัดแต่งให้มันสวยงาม มันจะได้ไม่รกรุงรังนั่นเองนะคะ ต่อไป เมื่อเราใส่ปุ๋ยรดน้ำเสร็จแล้วพรวนดินตัดแต่งต้นไม้แล้วนะคะ แต่เมื่อนานๆไปมันอาจจะมีแมลงหรือหนอนมาเกาะมากินตามใบไม้ตามต้นไม้นะคะ เราก็สามารถฉีดยาฆ่าแมลงลงบนต้นไม้ของเราได้นะคะ เพื่อกำจัดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ออกไปจากต้นไม้ของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นการบ้านของวันนี้นะคะ การบ้านวันนี้ให้เด็กๆวาดภาพการดูแลรักษาต้นไม้มาคนละหนึ่งอย่าง แล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพส่งมาในไลน์กลุ่มห้องเราด้วยนะ และก็ครูเล็กขอฝากอีกหนึ่งอย่าง ในวันพฤหัสบดี เราจะมีศิลปะสร้างสรรค์ ประดิษฐ์ต้นไม้จากแกนกระดาษทิชชู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นครูเล็กก็อยากจะให้เด็กๆเตรียมแกนกระดาษทิชชู่ไว้ด้วยนะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย